คนที่ซื้อเกมผ่าน Steam เนี่ยอาจเข้าใจว่าพวกเขาเป็นเจ้าของเกมเหล่านั้น แต่ความจริงแล้วคุณเพียงแค่ได้รับสิทธิ์ในการเข้าเล่นเกม ไม่ได้เป็นเจ้าของเกมจริงๆ Steam แพลตฟอร์มเกมยอดนิยมสำหรับการซื้อเกมออนไลน์กำลังเป็นประเด็นถกเถียง เนื่องด้วยจากนโยบายของบริษัทที่ระบุว่า การซื้อเกมผ่านแพลตฟอร์มนี้ไม่ใช่การซื้อสิทธิ์ความเป็นเจ้าของเกม แต่เป็นเพียงการซื้อสิทธิ์ในการเล่นเกมเท่านั้น ดังนั้นหมายความว่าหาก Steam ปิดตัวลง หรือหากปิดบัญชีของผู้เล่นถูกระงับ สิทธิ์ในการเล่นเกมเหล่านั้นก็อาจจะหายไปด้วย Steam และแพลตฟอร์มอื่นๆ เช่น Epic Game Store PlayStation Network หรือ Xbox Marketplace ใช้ระบบ Digital License ซึ่งแตกต่างจากการซื้อเกมในรูปแบบแผ่นที่สามารถเก็บไว้ได้ในตู้เก็บของที่บ้าน เคยไหมล่ะ แผ่น PS2 อ่ะ หลายครั้งผู้ใช้ Steam พบว่าเกมที่ตนซื้อนั้นหายไปจาก library เนื่องจากข้อจำกัดทางด้านนโยบาย หรือกรณีที่ถูกปิดบัญชี หรือบัญชีถูกปิดกั้น นั่นแหละ ผู้ใช้จะไม่สามารถเข้าถึงเกมเหล่านั้นได้อีกต่อไป เราก็มาคุยถึงตัวอย่างเหตุการณ์ที่มันเคยเกิดขึ้นแล้วกันดีกว่านะครับ นั่นก็คือ ในกรณีที่เกิดขึ้นกับผู้ใช้หลายคนที่ถูกแบนจาก Steam เนื่องจากละเมิดกฎการใช้งาน พวกเขาถูกตัดสิทธิ์ในการเข้าถึงเกมที่เคยซื้อไว้ทั้งหมดทำให้เกิดคำถามว่าเราจริง ๆ แล้วเป็นเจ้าของเกมเหล่านั้นหรือไม่ ซึ่งคำตอบก็คือไม่นะครับ เราเป็นเพียงเจ้าของสิทธิ์ในการเข้าเล่นเกม เจ้าของสิทธิ์นะ ผ่านแพลตฟอร์มของ Steam เท่านั้น นอกจากนี้ยังมีกรณีที่แพลตฟอร์มถูกปิด ตัวลงอย่างเช่นบริการ OnLive ที่เคยปิดบริการในปี 2015 ทำให้เกมและข้อมูลทั้งหมดของผู้ใช้งานนั้น หายอันตรธานหายไปเลยสิ่งที่ผู้ใช้อาจจะต้องคิดเพิ่มเติมก็คือ การตระหนักถึงข้อจำกัดการซื้อเกมผ่านแพลตฟอร์มดิจิทัลเหล่านี้ และหาวิธีป้องกันไม่ให้สูญเสียเกมเหล่านั้น เช่นการเก็บข้อมูลเกมไว้ในเครื่องมันช่วยได้เหรอหรือพิจารณาการซื้อเกมที่มีการจัดจำหน่ายในรูปแบบแผ่น แต่จริงๆแล้วนะครับผมมันก็จะมีอีกแพลตฟอร์มหนึ่งนะ ชื่อว่า GOG นะ เพื่อนๆลองไป search ดูได้นะครับผม การซื้อเกมนี่นะยังเป็นเหมือนเดิม ไม่มีนโยบายแบบนี้ การซื้อเกมนี่คือซื้อมาปุ๊บเป็นของเราทั้งไฟล์เกมเลย ส่วนรายละเอียดถ้าเกิดว่าสุขใจนะครับผมผมจะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเป็นการเฉพาะเลย อย่าลืมกดหัวใจให้กับคลิปนี้แล้วกดถูกใจให้เราด้วย และนี่ก็คือเรื่องเล่าจากเราคนเพอเจอร์ครับ ส่วนผมรูมตอนนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ